สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้กะมาเจอกันอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่หลังจากจบคลิปนี้ค่ะ เจบุญกาติเดินทางไปเอาไปของวัตถุมงคลนำอาจารย์เนาะค่ะ อาจารย์บอกว่าวันนี้จะออกจากพิธีเพราะว่าเป็นวันพระวันศีลมื้อดีเลยว่าซั่นเนาะค่ะ วันนี้เป็น เพิ่นเอิ้นหยังล่ะคือแม่ บุญข้าวอะไรนะ ข้าวสากบ่เนาะ บุญข้าวสาก เป็นมื้อดีว่าซั่นอาจารย์ว่าเนาะค่ะ แล้วก็ FC บูชาเขามาหลาย สั่งจองเขามาหลาย ก็เลยได้ไปเอามาส่งให้ FC หลังจากที่ส่งไปเอามารอบเบิ่งหนึ่งหันเบิดแล้วค่ะ ของเจ๊บุญก็ติดกระเป๋าไว้นี่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก่อนอื่นเด้อ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ วันนี้มีหลักหน่วยล่างของเซียนบุญนะคะ เข้ามาแล้วหลายงวดติดๆ แต่ว่างวดนี้จะเปิดตัวเป็นงวดแรกของเฮา อาจารย์ว่าอย่าเฮ็ดย้อนหลังหลายงวดหลาย เอา 10 งวดกับพอว่าซั่น เพิ่นว่าเฮ็ดมาตั้งแต่ 1 เมษา ยังบ่เคยหลุด แต่ว่าให้มาสองโตตลอดนะคะ ให้มาสองโตตลอด แต่ว่างวดนี้เพิ่นจะเน้นให้นะคะ เน้นให้หนึ่งตัวไปเลย ปกติ คือกับบอได้เน้นอยู่แล้วค่ะ FC มักตัวใดกะจั่งจับเอาเด้อสำหรับหน่วยล่าง แต่ว่างวดนี้เพิ่นจะเน้นให้ตัวหนึ่งนะคะ ให้มาสองตัวเหมือนเดิม เปิดตัวงวดแรกลองเอาไปเบิ่งดูว่าซั่นใจบุญ แต่ว่าในส่วนของหลักหน่วยล่างของพี่ฝน แล้วก็ของแม่น้อยนะคะ แล้วก็ของพ่อผู้ใหญ่ใจดียังไม่ให้เนาะ แต่ว่าพ่อผู้ใหญ่ใจดีให้หน่วยบนไปแล้ว เหลือหลักสิบเนาะค่ะ คุณพ่อยังบ่ส่งมาให้เนาะค่ะ ถ้าส่งมาให้แล้วก็จะได้เอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่รับชมรับฟังคือเก่านะคะ เมื่อนี้แดดคักเนาะแม่เนาะ ฝนตกช่วงเช้าแล้วก็สายๆ มาแล้วก็จะแดด แดดเลย เข้ามาแล้วกี่งวดติดดูสิ 2 4 6 8 10 11 งวดติดๆ แล้วค่ะ 11 งวดแล้ว เรามารอลุ้นงวดที่ 12 มันจะเป็นงวดที่ 12 ของเพิ่น แต่ว่าจะเป็นงวดที่ 1 ของเฮา ให้คุณแม่แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับหลักหน่วยล่างของเซียนบุญเนี่ยค่ะ เซียนบุญที่เพิ่นให้มาแบบนี้แคปจอไว้เลยค่ะ เพราะว่าเริ่ม 16 กันยายนนี่จะเป็นงวดที่ 1 เปิดตัวของเรานะคะ นั่นละ ชอบก็จั่งจัด ขัดก็จั่งผ่านเนาะ คุณพ่อคุณแม่ แคปจอไว้ ถ้าไปเปรียบเทียบใส่ ว่าจะเป็นของแม่น้อย ของพี่ฝน ของพ่อผู้ใหญ่ใจดี ว่าจะมาตัวเดียวกันบ่ แล้วก็ไปเบิ่งใส่ล็อกเลขล่างกับของเจ๊บุญที่ลงไปมื้อเช้าเนาะค่ะ ที่ว่าของคุณแม่ FC เปิดตัวงวดแรก งวดเมื่อกี้ถูกไปที่แสน กว่าบาท แต่งวดนี้อัดไปเลย 2,000 คูณ 2,000 ว่าสั่นคุณแม่มั่นใจแฮงว่าสั่นก็เลยลงนำเสนอบอกคุณแม่เป็นงวดแรกคือกันนะคะงวดเมื่อกี้เขาที่31ตรงๆแล้วก็ถ้าไปเบิ่งใส่กันกับล็อกลางของเฮาหกหางที่ให้เมื่อกี้นี่ที่มี13ที่จริงเพิ่นบอกหนูเขียน31ล่ะหนู เขียนกลับดีๆมือหนูน่ะเพิ่นบอกตัวนึงไปเขียนตัวนึงพ่อก็ว่าอยู่เลข13มันบ่ออกค่ะมันเป็นไปได้มันสิเป็น31ลูกว่าซั่นอ่ะก็รอรับชมเด้อแม่เด้อรอรับชมได้เลยนะคะเอาเริ่มมาเบิ่งกันเลยค่ะงวดที่แรกนะคะสำหรับเซียนบุญนี่เพิ่นให้มาจังไดอธิบายย้อนหลังให้เบิ่งก่อนนะคะ ตามที่เพิ่นบอกนี่ล่ะ แต่ว่าทุกงวดคือเพิ่นบ่ได้เน้นให้แต่งวดนี้เพิ่นจะเน้นให้ FC เนาะค่ะแต่ว่าตามที่เพิ่นเบิ่งมาคือว่า เน้นตัวไหนออกตัวนั้นล่ะในใจของเพิ่นคือเน้นตัวใดออกตัวนั้นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้อยากเน้นให้ FC เพราะว่าให้ FC เลือกเอาถ้าไปเน้นทางที่มันสิไป อาจจะบ่ถูกใจ FC จังซี่นะบางคนจังซี่ก็เลย บ่เน้นเนาะค่ะ ลองมาเบิ่งกันนะคะ วันนี้เน้นให้ไปเลยถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะถ้าไม่ชอบตัวเน้นก็เอาตัวรองของ เซียนบุญก็ได้นะคะเริ่ม1 เมษายน68ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดได้ที่7กับ6นะคะ7กับ6หลักหน่วยล่าง ทำได้7กับ6หลักหน่วยล่างเลขออกล่าง36นะคะเข้าไปที่6นะคะนี่ เลขออก ล่าง36นะคะ1 เมษา แล้วก็งวดต่อมา16 เมษาให้5กับ2เลขออกล่างที่85เนาะคุณพ่อคุณแม่เลขออกล่างที่85เข้าที่5สำหรับสายวิ่งสายแลนสายเมยเอาไปวิ่งได้เด้อคุณพ่อว่า คือเลขวิ่งนี่ คือไม่มีพลาดว่าสั้นนะคะหรืออาจจะพลาดก็ได้กับวงูจักคือกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะงวดวันที่2 พฤษภาคม68ให้มา3กับ6ค่ะเข้าไปที่6นะคะเพราะว่าเลขออกล่าง06ค่ะ นี่ เลขออกล่าง06 16 พฤษภาคม งวดวันที่16 พฤษภาคม68นะคะให้7กับ5ให้7กับ5มาเลขออกล่างที่87ค่ะ เลขออกล่างที่87งวดต่อมา วันที่1 มิถุนายนนะคะ1 มิถุนายน68ให้2กับ0มางวดนี้ออกคู่กันเลยค่ะให้2กับ0มาออกคู่กันแต่ว่าเข้าไปที่0หลักหน่วยล่างนะคะ เข้าไปที่0หลักหน่วยล่าง งวดต่อมาค่ะ16มิถุนายน68 16มิถุนายน68ให้6กับ8มา ให้6กับ8มาเลขออกที่06ล่างค่ะคุณพ่อคุณแม่เลขออกล่างที่06เข้าที่6หลักหน่วยนะคะ เนี่ย งวด1กข้อค่ะให้1กับ5มา ให้1กับ5มาเลขออกที่91ล่างค่ะเข้าไปที่1นะคะ นี่เข้าไปที่1 16กคให้3กับ6มา เลขออกล่างที่26ล่างค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเข้าไปที่6หลักหน่วยล่างนะคะ งวด1สิงหาคม ให้มาที่0กับ2ค่ะ ให้0กับ2มาเลขออกไปที่50ล่างนะคะเข้าที่0ล่างนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อถือว่าเปิดตัวให้เรางวดแรกแต่ของคุณพ่อทำได้มา11งวดติดๆแล้วนะคะ และก็งวด16สิงหาคมค่ะให้3กับ9มาค่ะเลขออกที่63ล่างนะคะเข้าไปที่63ล่างเข้ามาที่3นะคะ3หลักหน่วยล่าง งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่ก็คือ1กันยายน68ค่ะ1กันยายน68ได้มาที่3กับ1ก็ไปคิดว่ามันจะออกจับคู่กันอีกแต่เฮ็ดมานี่มันออกจับคู่กัน2งวดแล้วให้มาที่3กับ1ว่าสั่น เลขอันใจบุญเขียนผิดได้นี่ค่ะเพิ่นให้3 1ก็สิไปเขียน0นี่เพิ่นอีกแล้วมันก็เลขกากบาทไว้ก็เข้าที่1นะคะเข้าที่1หลักหน่วยล่าง เอาที่นี่งวดนี้เตรียมสมุดปากกาจดด้วยค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดให้มา2ตัวเน้นให้1ตัวนะคะชอบกระจังจัดขัดกระจังพานเด้อเป็นเพียงแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทางช่องก็นำเสนอ สำนักใดดีสำนักใดแม่นก็เดี๋ยวมานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกอันทุกคลิปนะคะเตรียมจดได้เลยงวดนี้นะคะ ให้9กับ6มาเน้นไปที่6ล่างนะคะ ให้9กับ6มาเน้นไปที่6ล่างเลยเน้นตัวเดียวบ่มักโตที่คุณพ่อเน้นก็เอาตัวรองเพิ่นเนาะ เอาตัวรองของเพิ่นก็ได้นะคะแคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้เลยถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางทีมงานนำเนาะค่ะสำหรับเลขเชือกผูกคอตายมือนี้แล้วค่ะอาจารย์เพิ่นนัดมือนี้ละค่ะที่งวดเมื่อกี้เพิ่นได้0356มันจะได้4โตตลอดค่ะจะได้4ตัวตลอดนะคะ ตามที่ได้สัมผัสคลิปมันละอ่ะก่อนที่จะจบคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่กดรอพิมพ์รอไปเด้อผู้ใดที่ได้เลขเชือกผูกคอตายนะคะขออวยพรอวยชัยให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรักษาสุขภาพกันด้วยไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ